คนที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยทันเวลาประมาณ 12 ล้าน5แสนราย และก็เริ่มใช้สิทธิ์รอบใหม่ตั้งแต่ 1 เมษายน ดูรายละเอียดนะครับว่าสิทธิ์ที่ท่านได้นะครับก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อคนต่อเดือน ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดใช้ได้ตั้งแต่ตี 5ถึง 5 ทุ่ม แล้วก็วงเงินส่วนลดก๊าซหุงต้ม อันนี้ก็ยังเป็นตัวเลขเดิมนะครับ80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนนะครับใช้สิทธิ์ตั้งแต่ตี 5ถึง 5 ทุ่มเช่นเดียวกัน และวงเงินรวมค่าเดินทางขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้ผมไปดูคอมเมนต์นะ หลายคนก็อาจจะทักแบบเดิมเคยได้อย่างละ 500 500 500อย่างเงี้ยนะครับ คือภาครัฐเขาก็ไปคำนวณแล้วล่ะนะครับว่า สิทธิ์บางอย่างก็ไม่ได้ใช้ว่างั้นเถอะสมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดเงี้ยนะฮะสิทธิ์รถเมล์ยังไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็เอาเหมาเลย 750 บาทต่อคนต่อเดือน ใช้ได้ 8 ประเภท ก็คือขสมก.อันนี้ก็รถเมล์หรือว่ารถร่วมเอกชนก็ได้ บขส.รถทัวร์หรือจะเป็นรถร่วมบขส.ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรถไฟฟ้านี่ก็โอ้โหได้เลยนะคนในกรุงเทพอย่างเงี้ย รถสองแถวรับจ้าง รถไฟ นะครับและเรือโดยสารสาธารณะ และวงเงินต่อมาคือเรื่องการบรรเทาภาระค่าไฟ วงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ในกรณีที่ใช้ไฟไม่เกิน 315 บาท นะครับที่สำคัญ ไม่ต้องจ่ายไปก่อนเลยถ้าเดือนนั้นท่านใช้ไฟไม่เกิน 315 บาท บิลค่าไฟจะแจ้งเลยว่าค่าไฟเดือนนี้เป็นศูนย์ เพราะเขาบรรเทาให้เลยโอ้โหนี่ดีมากเลยนะ และนะครับวงเงินบรรเทาภาระค่าน้ำประปา วงเงิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนก็มีเงื่อนไขว่าใช้น้ำต้องไม่เกิน315 บาทด้วยเขาจะช่วยเหลือ100ส่วนที่เกิน100ออกเองเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าท่านใช้ไม่เกิน100ก็ไม่ต้องเสียเลยอ่ะสำหรับผู้ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 รอบใหม่เนี่ยประมาณ 14 ล้านกว่าราย ยืนยันตัวตนเรียบร้อย ตามเงื่อนเวลาไปแล้วก่อน 26 มีนาคมเนี่ยประมาณ 12 ล้านรายเศษๆเพราะฉะนั้นก็เหลืออีกประมาณล้านกว่าราย ดูครับถ้าไปยืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 มีนาถึง 26 เมษา ก็จะได้ใช้สิทธิ์ 1 พฤษภาคมแต่ถ้ายังใจเย็นใจเย็นนะ มายืนยันตัวตนตั้งแต่ 27 เมษาถึง 26 พฤษภาก็นู่นแหละครับไปใช้สิทธิ์ 1 มิถุนายน แล้วถ้ายังใจเย็นใจเย็นอีก ไปยืนยันตัวตนช่วง 27 พฤษภาถึง 26 มิถุนายนก็จะได้ใช้สิทธิ์ 1 กรกฎาคม